ONE Championship รีเกียนควงไทยป้องกันบัลลังก์ศึก ONE Fight Night ยี่สิบเอ็ด รีเกียนเออร์เซลแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งและมวยไทยรุ่นไลเวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ ควงคู่ไทยรูโทโลแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อกรุ่นเวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปอ ลงสังเวียนป้องกันบัลลังก์จากสองผู้ท้าชิงสุดอันตรายในศึก ONE Fight Night ยี่สิบเอ็ด โดยจะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วงเวลาไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ หก เมษายน หกสิบเจ็ด โดยคู่เอกนำรายการรีเกียนเออร์เซลสุดยอดนักสู้วัย สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติซูรินาม ดัตเจ้าของแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งและมวยไทยรุ่นไลเวทผู้ไม่เคยแพ้ใครเตรียมกลับมาเยือนสังเวียนลุมพินีเป็นครั้งที่ สาม เพื่อทำหน้าที่ป้องกันบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งครั้งที่ ห้า พบกับอเล็กซิสนิโคลัก นักสู้ฝีมือฉกาจวัย ยี่สิบห้า ปีจากฝรั่งเศส รีเกียนป้องกันแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นไลเวทครั้งที่ สี่ จากอาเรียน สำหรับรีเกียนถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักชกที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งของรุ่นหลังยังไม่เคยพลาดท่าประชัยให้กับใครตลอดการแข่งขันใน ONE โดยผ่านการป้องกันนอบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งไปแล้วถึง สี่ ครั้งด้วยกันโดยหลังจากที่ข้ามสายไปชกในกติกามวยไทยใน สาม ไฟหลังสุดจนคว้าเข็มขัดมาพาดบ่าได้เป็นเส้นที่ สอง บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่รีเกียนจะกลับมาโชว์ฝีมือคิกบ็อกซิ่งขั้นเทพให้ทุกคนเห็นอีกครั้งเพื่อป้องกันบัลลังก์เป็นครั้งที่ ห้า อเล็กซิส เวอร์ซัส มาโกเมส ทางด้านอเล็กซิสถือเป็นคู่ต่อสู้ตัวอันตรายที่รีเกียนไม่สามารถประมาทได้เป็นอันขาดโดยมาพร้อมกับดีกรีแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งและยังสะกดคำว่าพ่ายไม่เป็นตลอด ยี่สิบสาม ไฟท์ที่ผ่านมาขณะที่ผลงานล่าสุดเพิ่งผ่านไล่ต้อนเอาชนะมาโกเมสมาโกเมดอฟคู่ชกจากรัสเซียไปได้อย่างเหนือชั้นในศึก ONE ลุมพินี สี่สิบเจ็ด เมื่อ สิบสอง กรกฎาคม หกสิบหก จนทำให้ได้รับสิทธิ์ขึ้นท้าชิงบัลลังก์ในครั้งนี้ ขณะที่คู่รองไทรูโทโลราชันปล้ำจับล็อกรุ่นเวลเตอร์เวทวัย ยี่สิบ ปีจากสหรัฐอเมริกาเตรียมสานต่อความยิ่งใหญ่ของตนเองด้วยการป้องกันบัลลังก์เป็นครั้งแรกพบกับไอแซคมิเชล จอมรัสซูเปอร์สตาร์วัย ยี่สิบห้า ปีจากออสเตรเลียซึ่งคู่นี้ถูกขยับโปรแกรมออกมาจากศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบหก เมื่อ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา ไทย เวอร์ซัส มาโกเมส โดยไทยเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการจารึกชื่อตัวเองลงไปในฐานะแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อกรุ่นเวลเตอร์เวทคนแรกของ ONE หลังสามารถเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือ มาโกเมสอับดุลคาดีรอฟจอมเก่ามากประสบการณ์วัย สามสิบสอง ปีจากรัสเซียมาได้ในศึก ONE Fight Night สิบหก เมื่อ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก พร้อมกับยกระดับสถิติไร้พ่ายของตนเองเพิ่มขึ้นเป็น สี่ ไฟต์ติดต่อกัน ส่วนไอแซคประสบความสำเร็จคว้าแชมป์การแข่งขันปล้ำจับล็อกมาแล้วหลายรายการในระดับโลกรวมถึงยังเป็นเจ้าของรางวัลการแข่งขันยอดเยี่ยมในรายการสำคัญอย่าง World Championship เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วยซึ่งหลังจากพุ่งชนความสำเร็จมาอย่างมากมายหลายรายการถึงเวลาแล้วที่ไอแซคจะเข้ามาพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักปล้ำจับล็อกที่ดีที่สุดในโลกด้วยการท้าชิงบัลลังก์จากไทยผู้ไม่เคยแพ้ใครในครั้งนี้ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช